ครับเอ่อขอความรู้จากเอ่อ สมเด็จคะแนนสองพักหน่อยครับท่านอาจารย์ครับ
อ่า อันนี้
ครับ
อันนี้เขาอย่างนี้เราเรียกว่าคะแนนร้อยเนาะ
ครับ
คะแนนร้อยจะองค์เล็กหน่อยนะ
อืมคะแนนร้อย
อ่าคราวนี้มันมีจริงๆก็อันนี้ก็ฟังจากพี่ๆเขามาเนาะจากพี่ๆจากคนที่เขาเล่นกันมาก่อน
ครับ
อ่ามันแยกออกเป็นสองกรณีนะ กรณีที่หนึ่งก็คือที่เขาเรียกว่าคะแนนก็คือสมัยก่อนสร้างพระสมเด็จนะ
ครับ
สร้างพระสมเด็จที่เป็นองค์ใหญ่หน่อยนะ
อืม
แล้วก็ก็วางเนาะ วาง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 เมื่อครบครบหนึ่งร้อยเนาะ
ครับ
ก็เอาเอาคะแนนเล็กอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปวางขั้น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็เลยเป็นคะแนนร้อยอันนี้ถ้ามีสิบองค์เราก็รู้แล้วพัน
ครับครับ ครับ
เป็นพันพอเป็นพันก็อาจจะมีคะแนนพัน
อ๋อ ครับ อ๋อทำเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้นับง่าย
อ่า อ่านับง่ายหน่อยอันนี้อันนี้กรณีที่หนึ่งนะที่ว่าเขาเล่ากันมา
นับง่าย ครับ ครับ
แบบที่สองก็คือ อ่าผู้หญิงกับเด็ก คราวนี้พอเป็นองค์ใหญ่เนาะ
อืม ครับ
บางทีผู้หญิงเด็กก็ไม่สะดวก
อ๋อ
ก็มีคนร้องขอเนาะบอกว่าอยากได้เล็กๆให้ให้ผู้หญิงใส่ให้
เล็กๆนะ อ่าหรือจะไปห้อยคอเด็ก
ให้เด็กๆ ครับแล้วก็ก็เลยมันจะมีคำหนึ่งเนาะคือสมัยนี้เนาะที่พอออกมาพี่ๆที่เขาเล่นกันเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าสมเด็จนางใน
อ่าครับ ครับ ครับ เอาเอ้าทำไมเรียกนางในมีอีกชื่ออีก
อ่าก็คือกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย พวกพิมพ์เล็กๆอย่างนี้เนาะเขาก็จะให้
ครับ
นางในก็คือคนที่อยู่ในราชในในในวังอ่ะ
ครับ
ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ครับ
ใส่กัน
อ
อ่าผู้หืญิงนายเล็กๆตั้งแต่พวกที่เป็นอยู่ในวังผู้หญิงหมดก็คือเขาแจกเนาะ
มอืมอืมครับ อ๋อครับ อ่า
ก็เล็กๆผู้หญิงใส่น่ารักเนาะไปเลี่ยม
มาน่ารักมันก็ดูสุภาพ
ไปไปเลี่ยมทองแล้วก็บางคนก็เข้าเข้าแบบเงินกะลัดแบบว่าไม่เนาะสวยๆล้อมก็สวยเพราะองค์ใหญ่บางทีมาใส่มันก็ผู้ชายผู้ชายโอเค
ครับ ครับ อืม ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ผู้หญิงแต่จริงๆเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มมานิยมนะ
ครับ
มานิยมเพราะว่า คือของปลอมถามว่าของปลอมเนี่ยคือจริงองค์คือคนไปปลอมองค์ใหญ่ๆองค์ที่คนคนเล่นหากัน
ครับ ครับ
ส่วนองค์เล็กๆจริงๆตอนนี้ยังน้อยเนาะ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าตอนหลังที่ออกมาเยอะก็คือเป็นก็เขาเขาก็เรียกว่ากุวังเนาะ
ครับ
กุวังก็มีวังหน้าวังหลังวังหน้าก็วัดพระแก้วนะ
ครับ
วังหลังก็ที่ เลยจากท่าช้างเลยที่ไปฝั่งตรงข้ามนะวัดอรุณตรงนั้นนะ
อืม ครับ
ก็มันมีกุวังหน้าวังหลังแล้วก็แต่จริงๆจะมีเยอะนะเพราะว่า
อืม
สร้างกันไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองคือ
โอ้โห
สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านตั้งแต่เป็นเณรนะ
ครับ
เขาก็สร้างเอาไว้เราก็เรียกว่า
อืม
พระประวัติศาสตร์
อ่าพระประวัติศาสตร์
เวลาเกิดมีประวัติศาสตร์อะไรในแผ่นดินเขาก็สร้างพระยิ่งวันเฉลิมฉลองอะไรต่างๆเนี่ยื
อ ม
ยิ่งช่วงสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าที่เขาขึ้นครองราชย์นะเขาก็จะสร้างพระเพื่อเป็นพุทธบูชา
ครับ อืมอืม ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ในยุคนั้น
ใช่ก็เพราะนั้นแต่แต่ช่วงหนึ่งเนาะก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอยู่ในวังของจะอยู่ในวังของก็จะอยู่ในพวกราชนิกูลต่างๆหรือไม่ก็ข้าหบดีเนาะสร้างกัน
ในเหตุการณ์นั้น ครับ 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 อืม
อย่างเช่นพวกสมเด็จที่เป็นหลังภาษาจีนอย่างเงี้ยก็คนจีนเขาก็ร้องขอให้สร้างนะ
ครับ อื
อ่าก็เพื่อจะได้เอากลับไปแจกพี่น้องชาวจีนแล้วก็คนจีนที่อยู่ในประเทศไทย
ม ครับ ครับ
แต่พวกเนี้ยมันมันไม่เป็นที่นิยม อ่ามันยังไม่เป็นที่นิยมอ่าแต่ณวันเนี้ยมันออกมาแล้วเนาะ
อืมไม่เป็นที่นิยม ครับ
คือคือมันผ่านการเวลาพอมารุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหลังเขาก็ไม่เอานะไม่มีใครรักษาต่อเขาก็ต้อง
ครับ ครับ
เขาก็ต้องปล่อย
อืม
แล้วเวลาปล่อยอย่างนี้มัน เขาไม่ได้เรียกหีบเลยเขาเรียกสำปั่นเมื่อก่อนนะ
โอ้โห
เป็นสำปั่น
ก็คือเหมือนหีบใหญ่ๆใหญ่ๆจะเรียกสัมปั่นอ่าอ่า
ใหญ่ๆอ่ะอ่า อย่างนั้นเลยแล้วคือในนั้นก็เป็นเป็นพันเป็นเป็นพันองค์อ่ะ
ครับ
ตอนนี้
อืม
นั่งวันก่อนผมก็เอามาดูนะอ่าที่โต้งดู
ครับ ครับ
คือเราก็นึกว่าของเก่าร้อยกว่าปีตอนนี้
ครับ
บางเนื้อที่มีส่วนผสมที่ผมก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
ที่เป็นเนื้อกังใสเนื้อสีเนี่ย
อืม
พอโดนอากาศ
ครับ
เหมือนแบบเราไปดูพิพิธภัณฑ์หุ่นจินซีเนาะ
อ่า
ตอนที่เขาเปิดใหม่ๆก็สดเนาะสี
อ่าอ่า ใช่ครับ
พอผ่านการเวลามันอยู่ๆมันก็สีหายไปเฉยๆนะบางบางตัวก็แตกไปเลยย่อยสลายไปเลย
อ่า อ่า โดนอากาศเข้าไป
โดนอากาศเข้าไป
ครับ
ก็อันนี้เหมือนกันพอมาโดนอากาศสักพักเนี่ยผมผมไม่ได้เปิดดูสองสามปีเนาะ
ครับ
แล้วทางใต้มันร้อนด้วยเนาะ
ครับ
คือคือพอเราเก็บไว้ในตรงกลางบ้านเนี่ยมันอบร้อน เฮ้ยมันพอมาเปิดดูกล่องเฮ้ยมันมันสลายอ่ะมันมันแตกเลยนะไอ้ที่เป็นเนื้อกังใสเนื้ออะไรเนี่ยเฮ้ยก็เลยเฮ้ย
ครับ อืม อืม
เพราะว่าเออมันเหมือนของโบราณอ่ะมันก็มันก็มีแบบไปแบบธรรมชาติเนาะ
อืมครับ ครับ
มันก็ย่อยไปแบบนั้นก็บางเนื้อก็แข็งแรง
อืม
อ่าแข็งแรงก็อันนี้ก็ยังเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่สมเด็จพระอาจารย์โตท่านเสกเนาะ
อืม ครับ
ท่านยังเสกแล้วก็มีจริงๆสมัยก่อนเวลาเสกเนี่ยเขาไม่ใช่เสกองค์เดียวนะ เขาเชิญพระเกจิที่อยู่ในยุคนั้นนะมาเสกอย่างหลวงปู่สุขหลวงปู่บุญหลวงปู่หลวงปู่หลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็เยอะ
อ๋อถ้าใครชอบทางด้านพุทธคุณเนาะ
อ๋อคือคือใช่ใช่
โอ้ก็คือใช่เลย
เจ้าพระคุณใช่เลยนะเนี่ยแค่นี้นะจับนี่ยังแบบ
อ่าใช่เลย ครับ มาขนลุกเลย
เออแบบ
อ่าขนลุกขนพอง
ตั้งเลยเพราะว่าองค์นี้ใส่เนาะแต่ว่าองค์นี้จะเป็นคือคือก็คนทั่วไปเมื่อก่อนเรียกนะเราเรียกว่าสมเด็จสองหน้าเนาะอันนี้ก็จะสมสมเด็จคะแนนสองหน้า
ครับ ครับ สมเด็จคะแนนนะครับสองหน้าอ่า
อ่าแต่แต่ว่าบางบางบางท่านเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่บางท่านท่านก็เรียกว่าสมเด็จสองพัก
อืมสองพัก
สองพักเขาไม่เรียกหน้านะสองพัก
อ่าอ่าคือเรียกให้ให้ดูเพราะอ่าดูเพราะ
อ่า อ่าแล้วก็ก็จะจะเติมเอ่อเติมพรหมรังสีเข้าไปด้วย
อืมเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้จัดสร้าง
อ่าผม ที่จะสร้างสมเด็จโตเอ่อสมเด็จสองพักพรหมรังสี
ครับ อืม อืม
อ่าก็จะมีอาจารย์บางท่านเขาก็เรียกเป็นแบบนี้นะแล้วก็เพราะดีเพราะดีก็ให้เกียรติสมเด็จโตท่านไปด้วย
ครับ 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 ดีครับ ครับ
นะครับแล้วก็ก็มีตะกรุดนะตะกรุด
ครับ
ที่ที่ผมทำใช้เอง
อ่า
อ่าใช้เองด้วยเนาะ
ครับ
ก็ แล้วก็ครุฑนะ
ครับ
ครุฑนี้เป็นครุฑของวัดมเหยงเนาะ
ครับสวยมากเลยนะครับนี่
ของกรมการปกครองสร้างนะครับเป็นต้า
ครับโอ
เขาเรียกตาอะไรอ่ะ
อันนี้กี่ปีแล้วครับคุณนี้
ครุฑนี้ผมว่าประมาณเกือบสิบปีนะ
เกือบสิบปีนะฮะเอ่อ
สิบปี อ่าแล้วก็ตะกรุดนี้จริงๆก็สิบปีแล้ว
ก็เห็น ครับเห็นปัจจุบันนี้นิยมครุฑกันมาก นิยมกันมาก
เอ่อก็ส่วนใหญ่ก็นี้ อาจารย์วราเนาะ
ครับ
แล้วก็มันมีบางปีที่แบบว่าเหมือนกับ
อืม
ทาง หมอโหราศาสตร์
ครับ
ที่ดังๆเขาก็ออกมาว่าปีนี้องค์ไหนขึ้นเป็นเทพอ่าองค์นี้ครุฑขึ้นเป็นเทพปีนี้องค์นาคขึ้นเป็นเทพ
อ๋อ ครับ อื
อ่าแต่เหมือนของจีนอ่ะนะปีนี้เอ่อกวนอูขึ้นเป็นเทพปีนี้เนี่ยเขาก็จะมาบูชากันอะไรเงี้ยนะ
ม ครับ อ่า ครับ อืม
อ่าก็อันนี้ก็แบบตามกระแสไปด้วยนะตามกระแสไปด้วยแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่คนเกิดวันอาทิตย์อ่ะก็
ครับ อ่าอ๋อก็บูชาครุฑ
บูชาครุฑ อ่าถ้าคนเกิดคนเกิดวันเสาร์ก็นาคเนาะ
อ่า ก็จะถึงถือถือว่าจะถูกโฉลกถูกถูกธาตุ
นาค อ่า แต่แต่จริงๆครุฑเดี๋ยวนี้เขาก็มาแยกเนาะแยกครุฑเป็นครุฑต่างๆหลายแบบเหมือนนาคมีมีหลายๆ
อย่างนั้น ครับ ครับ อ่าก็มีหลายตระกูลอ่าตระกูล
แบบ อ่าหลายตระกูลใช่ครุฑก็มีหลายตระกูลอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่าผมก็ยังมีองค์สร้อยชุดหนึ่งเลยเนาะเป็นครุฑหมดเลยจากหลายๆวัดอะไรมารวมกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
อืม
ส่วนแต่ตอนนี้ตอนนี้คืออันเนี้ยพอดีมีพี่คนหนึ่งให้ผมมา
ครับ
ให้มานานแล้ว
อ๋อ
ก็ก็แขวนองค์นี้มาก็เพิ่งมารู้ทีหลัง
ครับ อ่า
จริงๆก็เพิ่งเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสมเด็จคะแนนวัดระฆัง
นะ ครับ
คือเขาเขาให้เขาไม่ได้บอกอะไร
ครับ
นะแต่พอดีเห็นเล็กนะคือเดี๋ยวนี้พออายุเยอะขึ้นนะก็
อืม อ่า
เริ่มมาชอบอะไรที่มันไม่ไม่ใหญ่ละ
<laughs> ใช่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 
นะไม่ใหญ่ อ่าอย่างตะกรุดอย่างนี้นะ แต่ตะกรุดเนี่ยปกติผมก็ยังใส่นะ
ครับ
อ่าแล้วก็ก็จริงๆชอบใส่ตอนฝึกมวย
อืม อืม
มันเหมือนได้ชาร์จที่ผมบอกเคยบอกต้องเนาะมัน
ครับ อืม
เหมือนเหมือนเหมือนชาร์จพลังมันไปด้วย
ใช่ใช่ใช่มันชาร์จพลังไว้ในตัวนะ
อ่าชาร์จพลังไปด้วย อ่าชาร์จพลัง
ไอ้ที่ที่นั้นเหมือนเอ่อใช่เขี้ยวหมูหรือเปล่าครับ
แล้วก็ เออเขี้ยวหมูตัน
เขี้ยวหมูตัน
อ่าอันนี้ตอนที่จำจำกระบี่พยัคฆ์ขาวได้ใช่ไหม
อ๋อใช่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 
อ่า อ่าน้าชาญเนี่ยน้าชาญทำกระบี่พยัคฆ์ขาวแล้วก็พอดีแกบอกว่าชอบไหมอย่างนี้บอกชอบแล้วแกก็เอาไปสาธิตต้นไม้เนาะ
ครับ อืม ครับ
แกก็เอาเนี่ยไปตวัดต้นไม้เฉือนเนื้อต้นไม้เฮ้ยมัน work มันแข็งแรงมากนะ
โอ้โห ไอ้เดี๋ยวไอ้เขี้ยวหมูนี่ถึงกับเล่นต้นไม้ได้เลยนะ
ใช่ใช่แกโชว์
หมูมันยังกัดไอ้นั่นได้เลย
ใช่ใช่
อ๋อยังไงครับ
ปิดต้นไม้
อ๋อหมูนี่มันก็ขวิดต้นไม้ได้
ใช่ใช่ใช่
ได้
อ๋อโอเค
แล้วแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเคี่ยวหมูหมูป่าเนาะหมูป่าหมูตันแล้วถ้ายิ่งยาวเนาะก็แปลว่ายิ่งแก่อายุมันเยอะเมื่อก่อนผมมีนะ
เออจริงเนาะจริงเนาะเออ ครับ อืม
ผมให้ไปสองคน
ครับ
อ่าให้ให้พี่โออ่ะพี่โอ
อืมครับ
ให้พี่โอไปคนนึงอันนั้นยาวกว่านี้อีกนะ
โอ้สุดยอดเลย
ยาวกว่านี้อีกอ่าแล้วก็ให้ใครคนนึงไม่รู้คือผมก็ได้จากผู้ใหญ่มาเนาะ
เออ ครับ ครับ
บางทีแบบว่าเขาก็ช่วยเหลือผมเยอะผมก็แบ่งไปให้
อันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ห้อยไว้เป็นทั้งเครื่องรางด้วยแล้วก็
เครื่องรางด้วยแล้วก็เนาะเขาห้ามพกมีดไง พกอาวุธ
อ๋อไอ้ตัวนี้ก็พกได้เหมือนกันใช้ได้
อ่าเราก็เอามาไว้ป้องกันตัว
ครับ
ระดับหนึ่งเนาะก็
ระดับหนึ่ง
คือช้ำในอ่ะ
อ่า
ห่อเลือดก็แล้วกันอ่ะอ่า
อ่าอ่าอ่าคือถึง
แล้วโทษโทษทีนะโทษที
ครับโอ้เจ็บจริงครับ <laughs> อันนี้ลองแล้วนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ลองกดดูใหม่นะครับโอ้ย
เออเจ็บนะ ก็ในเมื่อเนาะคน เออเออ เออเนี่ย
โอเคครับ
เข้านะเนี่ยเข้า
อ่าคือถ้าแรงๆเนี่ยเข้าแน่
เออ เข้าเข้า
อ่าเข้าแน่
ตอนนี้
อ่า
หลายสิบปีมาเนี่ยผมเป็นอะไรที่ผมคิดอยู่เรื่อยนะ
ครับ อืม
การป้องกันตัว
ครับ
บางทีมีเหตุแล้วเราก็บอกว่าป้องกันตัวแต่พอไปแจ้งตำรวจหรืออะไรขึ้นมามัน
อืม
คนที่ป้องกันตัวมันกลายเป็นมันไม่ได้ป้องกันตัว
อ๋อมันจะเป็นอ่ามันจะเป็นอย่างนั้นไป
บางทีก็งงเหมือนกันว่าเออ เออบางทีเราป้องกันตัวแต่
อ่า เขาจะมองว่าเราไปไปประทุษร้าย
เออ
อย่างนั้นซะมากกว่า
คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะแล้วบางคนเขาใช้อาวุธมาแล้วเราไม่มีอาวุธไปสู้เขาเนี่ยมันก็เราก็ตายอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็บางทีมันก็มีคำเนาะมึงให้มึงตายดีกว่ากูตายเปล่าวะ
เออ อืม อ่าใช่ครับใช่ครับ เออ
เออ
เออเออเออ
คือไม่ใช่พระไงนั่งให้มึงทุบหัวอยู่ไงคือ
ใช่ ใช่ไม่ต่อให้เป็นพระก็ไม่อยู่ครับ
เออตอนก็มัน มันไม่ใช่พระอรหันต์เนาะ
<laughs> ใช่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 
แบบพระหมอยืนให้มึงตีอย่างเงี้ย
เออก็ไม่ใช่อะไม่ใช่
เออแต่กลายเป็นพอเราไปสู้เนาะ
ครับ
กลายเป็นเราเป็นคนผิด
ใช่ใช่
บางทีผมก็งงเนาะ
ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของ
เออ เอาง่ายๆเนาะมีดในครัว
กฎหมาย
อ่าพกมีด
อ่า
ผิดกฎหมายแต่พอเป็นมีดในครัวยังไม่ผิดกฎหมายนะแต่พอคุณใช้ป้องกันตัวแล้วไปแทงใครเข้า
ครับ ครับ
พกพาอาวุธขนาดมีดในครัวนะพกพาอาวุธไปในมีดที่สาธารณะโดย
อ่า อ่าก็โดนข้อหาไปอีก
อะไรอีกถูก
เออโถ
อ่าคนมีปืนเขาใช้ปืน
อ่า
ผมถามว่านะ อันนี้อันนี้ก็คือความจริงนะต้องบอกความจริงก็คือ
ครับครับ
คนที่ซื้อปืนมาอย่างถูกต้องนะ
ครับ
จดทะเบียนจดอะไรถูกต้อง เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ผมบอกอาจจะศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอะไรก็ได้ที่เขาเอามาใช้นะ
ครับ ครับ
คือแปลว่าเขาใช้นี่มันมันจำเป็นแล้วนะ
อ่า
กับสองส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเลยนะเอาฆ่าตัวตาย
ครับ เอ้า <laughs> ไปซื้อมาเพื่อเหตุนี้เลย
เออ ใช่นอกนั้นที่เห็นออกไปนะปืนปืนไม่มีทะเบียน
เออ ครับ
ปืนเถื่อนปืนไทยประดิษฐ์ที่เขาไปใช้กันน่ะ
ครับ เออ
แล้วคุณไปแก้ปัญหาโดยการไปบล็อกคนที่เขาทำปืนถูกกฎหมายคือไปขออย่างถูกกฎหมายไม่มีทะเบียน
อืม ครับ
คนที่จะใช้ปืนอย่างนี้นะคือเขาแค่คิดว่าเขาฝีมือทะเบียนนะกูก็คิดหนักแล้ว
อืม
นอกจากว่ามันแบบขาดสติแล้วอ่ะ
ใช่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 
มันถึงจะใช้แต่ไอ้พวกที่แม่งทั้งขาดสติทั้งขาดปัญญาทั้ง
อืมอืมอืม
ไม่มีศีลธรรมปัญญาอยู่ในหัวใจนะ
อ่า
อะไรก็ได้มันก็ใช้หมดแหละ
ก็จริงก็จริงครับจริง
เออ ก็ใช้หมดแล้วตกลงอะไรคือการป้องกันตัวผมบางทีผมก็งงๆนะ
อ่าทีนี้กฎหมายต้องไปไปแก้ใหม่นะผมว่านะ
เออผมผมไม่พูดเรื่องนู้นเนาะเรา
ต้องไปไปแก้ใหม่ เออ
เราเป็นแค่กระจิ๋วเดียว
ครับ ครับ
มดดีกว่าเนาะ
หมดหมดหมด
ไม่ใช่มดลังลังนะมดแค่ตัวเดียวเนาะที่เดินเพ่นพ่านอยู่กลางบ้านนะ
<laughs> เออครับ
มันก็ ถ้าทำผิดนะมันก็มันก็ผิดอ่ะคือมันจะถึงมันถูกมันก็กลายเป็นผิดนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวนี้นักข่าวหรือข่าวทำไปทำมาทำคนผิดให้เป็นคนถูก
อ่า อ่า
อ่าคนที่ถูกอยู่แล้วก็กลายเป็นผิดคือผมก็งงว่าไม่รู้ไปเชียร์อะไรกันเนาะ
ครับ อันนี้จะเป็นเรื่องจรรยาบรรณแล้ว
เออผมก็งงๆบางทีแบบว่าอ้าวผิดนี่ผิดต้องยอมรับผิดสิไม่ใช่ไปเชียร์เขาจนแบบว่ากลายเป็นถูกไปร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็อ้าว
เออ <laughs> เออ ครับ อืม ครับ
คนเห็นใจทั้งประเทศซะ
อืม
คือผมก็ไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ตรรกะคนมันเป็นยังไงนะก็อย่างที่เดี๋ยวนี้ที่เขาเอาคำของพระพระศาสนามาพูดนะว่า
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
คนเดี๋ยวนี้จิตใจเสื่อมทรามลงบ้านเมืองย่ำแย่คนอะไรก็แล้วแต่เนาะเออมันก็จริงเนาะ
อืมอืม อืม ครับ
มันก็จริงคือตอนนี้คนดีมันน้อยกว่าคนไม่ดีอะ
ครับ
เอาง่ายๆนะ
อืมอืม
คือถ้าจะให้ประเทศมันนู้นมันก็ต้องคนดีมากกว่าคนไม่ดีแต่ให้คนดีไปปกครองประเทศมันปกครองไม่ได้ไง
อืม ก็ปกครองยากอีก
ปกครองไม่ได้มันต้องให้คนชั่วที่โคตรชั่วแล้วก็มันดีแล้วอ่ะ
ยากอีก
ให้มาดูแลประเทศเพราะมันรู้กลการโกงทุกรูปแบบ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
นะแต่ทำเพื่อประเทศนะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องทำเพื่อประเทศ
โอ้ยนี่ก็หายากอีกครับถ้าอย่างนี้
ก็ไม่รู้เนาะ บางทีเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะ
<laughs> ครับครับครับ
มันก็พูดยากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บางทีผมไปอยู่ตรงนั้นผมอาจจะชั่วก็ได้นะ
โอ้ย
เออเราก็ไม่เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้ไอ้ความชั่วกับความดีเราไปขึ้นไปอยู่กับตรงนั้นแล้วมัน
<laughs> เออ เออ
มันก้ำกึ่ง
ก็เออพอดีเลยเพราะว่าเอ่อเราเราก็คุยกันเรื่องอ่าพระเครื่องแล้วก็ทีนี้ก็มามาเรื่องศีลธรรมเนาะเรื่องเรื่องของขลังอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออก็ขอให้อาจารย์ส่งท้ายหน่อยครับว่าเออการที่เราแบบใช้ชีวิตเนี่ยนะครับเออแล้วเราแบบเป็นคนแบบเล่นของเล่นวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราควรจะเป็นคนที่แบบจิตใจอะไรยังไงครับเนี่ยถึงจะถึงจะไปรอด
อ่า เราเราเรียกว่าพวกนักสะสมดีกว่า
อ่า ครับ
นะนักสะสม
ครับอ๋อนักสะสมฮะ
อย่าเป็นคนเล่นเลยเล่นเลยเอ๊ะ เอ๊ะอย่างนี้ไม่เล่นนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เออนักนักสะสมเนาะ
ครับ
แล้ว มันมีคนอยู่สามประเภทนะ
ครับ
โคตรฉลาดเลย
อ่า
ฉลาดสุดถึงเชื่อ
อืมอืม
สอง คุณจะเรียกว่าโง่เขาบอกงมงายสุด มันถึงเกิดความเชื่อความศรัทธา
อืม ครับอืม
แบบที่สามคือรู้เท่าทัน
ครับ
แล้วจึงเชื่อ
อื
อ่า
ม
คือคือฉลาดสุดบางทีแบบว่าเขาไม่เคยเชื่ออะไรเลยนะ
ครับ
แล้วอยู่วันนึงเขาไปเจอปาฏิหาริย์หรือเจออะไรไม่เชื่อเชื่อแล้วเชื่อขาดเลยนะ
โอ้เออเออ
ไอ้พวกนี้น่ากลัวกว่านะ
น่ากลัวกว่า
เออกับแบบว่า คนงมงายเขาเรียกว่าคนเขาเรียกว่าเรางมงายอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็คนโดยพื้นฐานทั่วไปคือความเชื่อนะความศรัทธาบางทีไม่มีที่พึ่งก็ต้องไปเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็ลองเชื่อเชื่อให้ถึงที่สุดเพราะว่าความเชื่อต้องเกิดจากความศรัทธาก่อนไง
ครับ ครับ
อ่า ไอ้แบบผมนี่คือ
อืม
คือรู้เท่าทันเพราะเป็นคนเรียน
ครับ อืมอืม
เรียนแล้วเกิดความเชื่อ
ครับ
อ่าเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของเนี่ยภาวะจิตเนาะ
อืม
มันบอกไม่ได้ว่า ของมันขลังของมันแรงมันไม่มีเครื่องชี้วัดอ่ะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ไปจี้ไฟแล้วมันขึ้นฟูอันนี้ของมึงแรงเท่านี้ของมึงแรงเท่านี้บางทีมันวัดไม่ได้
อ่า
เพราะนั้นต้องรู้เท่าทัน
ใช่ใช่ครับ
ต้องรู้เท่าทัน เพราะนั้นของเหล่านี้เนี่ย ถามว่าเป็นคนดีไหมจริงๆคนที่จะใช้พวกนี้หรือสักยันต์เนี่ยเขามีกฎข้อห้ามเยอะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าใครก็จะไปถือได้ครบนะ
อืม ครับ
คุณจะบอกว่าเกเรอันธพาลอันนี้ผมไม่รู้ถ้าคนเรียนมาจากครูบาอาจารย์ก่อนคุณจะเข้าเนี่ยสาบานตัวกันเยอะนะ
อืม ครับ
บางครูบาอาจารย์เอาน้ำเอามีดหมอเอาดาบอาคมแช่น้ำมนต์ให้คุณดื่มนะ
อืม เออใช่
ถ้าคุณทำไม่ดีชิบหาย